ชอบทาสีชมพูนะคะ สังเกตไหมว่าทางขวาค่ะ ไม่ใช่แค่หน้าสว่าง แต่ปรากฏว่าเวลาเรามองอะค่ะลิปเด้งโดดเด่นมาเลยแปลว่าสีเนี้ยต่อให้หน้าสว่างขึ้นมานิดนึงแต่หน้าเขา drop แต่ลิปสีเด่น แปลว่าสีนี้ไม่ได้แปลว่าเขาทาแล้วโอเคนะคะ วิธีสังเกตอะอันไหนลิปสีโทนชมพูทาแล้วทำให้หน้าใช่สำหรับเราอะจะเป็นชมพูโทนแบบมีความผสมเทาๆกลางๆเยอะไม่หวานไปไม่จัดจ้านไป อันนี้เขาเรียกโทน soft ถ้าลิปหมายเลข 1 2 3 ทางซ้ายเหมาะสำหรับผิวโทนเย็นค่ะ แต่ถ้าเป็นอันที่ 4 5 6 ทางขวาสีเหล่านี้เหมาะกับผิวโทนอุ่นเห็นไหมคะ จะมีความต่างอะไรคะคือทางซ้ายจะชมพูอมเทาแบบสว่างๆมีความเทาๆขาวๆแต่ทางขวาคืออะไรจะเป็นชมพูไม่ได้ส้มจ๋าจะมีความเป็นสีแบบอมม่วงๆใครชอบทาชมพูหวานๆแบบในรูปบ้างคะใสๆสว่างๆนะคะ ทางซ้ายเขาเรียกเป็นโทนเย็น ในขณะที่ทางขวาเห็นไหมคะจะเข้มขึ้นมาหน่อยเขาเรียกว่าเป็นสีลิปของโทนอุ่น อันนี้คืออะไรให้ดูว่าโทนสีลิปเหมาะกับสาวผิวโทนอุ่น จะเป็นทางซ้าย แต่เข้มขึ้นมาหน่อยจะเหมาะกับสาวผิวโทนอุ่น ดูตัวอย่างระหว่างผู้หญิงทางซ้ายกับทางขวาค่ะ ทางซ้ายค่ะ หน้าสว่างเห็นชัดเจน เพราะอะไรผู้หญิงคนนี้คือมีผิวโทนเย็นค่ะ ลิปที่เป็นสีโทนเย็นเลยทำให้หน้าเขาดูสว่างค่ะ แต่พอเขาไปทาแบบทางขวาเกิดอะไรขึ้นคะเป็นลิปของผิวโทนอุ่นค่ะ ซึ่งไม่ใช่โทนสีผิวเขาค่ะ เลยทำให้หน้าเขามืดที่เอาตัวอย่างของฝรั่งมาขึ้นก่อน เพื่อให้เห็นว่าขนาดฝรั่งต่างชาติเขามีผิวที่ขาวมากๆทำไมเขาต้องมาแบบหาสีลิปให้ผิวสว่างด้วยนี่เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดมากๆเลยนะคะว่าขนาดคนขาวสีผิวยังเปลี่ยนเป็นหมองคล้ำเพราะสีลิปผิดสีผิวเปลี่ยน ดูผู้หญิงคนนี้ค่ะ จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นผิวโทนเย็น และสีลิปที่ใช่สำหรับผู้หญิงคนนี้คือทางขวาคือเป็นชมพูสำหรับโทนเย็น แต่คราวนี้ชมพูถามว่าแย่ไหมไม่แย่ แต่เขามีความแบบผสมความธรรมชาติมีความเป็นแบบผสมนิดๆเวลาเขาลองมาปรับทาสีส้มแบบทางซ้ายมันก็จะได้ลุคแบบอมส้มๆซึ่งแปลว่าอะไรก็ไม่ได้แย่ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ คืออุ่นกับเย็นเวลาเลือกถ้าใครที่แบบรู้จักการแหกกฎการผสมอย่าไปเครียดมากเรื่องพวกนี้เราเลือกให้เป็น แต่พอเราแค่รู้หลักนิดนึงว่าผิวเราเป็นแบบไหน เราค่อยลองแบบผสมลองแหกกฎลองเอ๊ะแบบนี้ได้ไหมนะคะอาจจะใช้วิธีการลองหรือสังเกตตัวเอง อย่าไปแบบยึดอะไรที่มันเป็นแบบโอ้โหฉันต้องเป๊ะได้สีนี้เท่านั้นนึกออกไหมอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วอะสีที่แบบเป็นโทนธรรมชาติเขาเรียกเป็นผสมอะให้ดูผู้หญิงคนหนึ่งโทนชมพูเทาๆชมพูกลางๆโหหนึ่งนี่เลยปากเด่นมาเลยใช่ไหมสองคืออะไรมันดูจืดๆไปอะเป็นชมพูแบบอมเทาอ่อนๆทำให้หน้ายังไม่ค่อยเด่น แต่พอสามทางขวาเห็นไหมคะคือเขาเรียกว่าเขามีผิวโทนอุ่น แต่เป็นอุ่นที่เหมาะกับสีโทนเข้มๆหน่อยเลยทำให้ความสว่างของหน้าและความพอดีของปากอะหน้าเด่นเห็นไหมคะหนึ่งคือปากเด่นชัดเจนสองคือหน้าจมเลยเขาเรียกเทาเลยนะคะเพราะไม่ตรงกับโทนสีผิว แต่พอเป็นรูปที่3มันผสมกลมกลืนทำให้หน้าเขาเด่นหน้าเขาพุ่งเห็นไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างโทนลิปสีกลางๆไม่แป่นไปไม่อ่อนไม่หวานไป